สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ 4 ตุลาคม 2567 พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมาชมบรรยากาศด้วยกันนะพี่น้องครับ นี่ครับหัวสาวแต่ไม่ใช่ตัวนะครับวันนี้ สองตัวสาวสูง 145แบบค่าจักบาทครับ
ค่า 27,000
27,500 27,500เอาขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำนะครับทายืนงามๆนะครับ หนังหนาดีอยู่ขวัญอยู่หมองนางทับนะครับ ยาวบือลึง ฉีดใหญ่หนังหนาบือลึงมีนะครับ โอ้งาม 27อ่ะจมูกสวยหูสวยนะครับ ดมสีบ่มีติงนะครับแม่ม่านเจ้าบาทครับ 21,000 แม่ม่าน 21,000 สูงประมาณ 135ครับ อันนั้น 145เนาะ140บวกสาวหน่อยสูง 140บวกเนาะ ใหญ่โครงสร้างดีเนาะ แม่มาน ท้องที่สองเลย
ครับทองสอง
ท้องสองนี่ของเนาะแม่มานท้องสองครับ 21,000ครับ เอาหูสวยจมูกสวยเนาะ จักเดือนหนึ่งนะ
4-5 เดือน
ประมาณ 4-5 เดือนนะพี่น้องครับ 4-5 เดือนนะครับ เขาได้ กันกลัว ท้องที่สองเห็นไหมครับ ท้องที่สอง 21,000ครับ ท้อง 4 เดือนแม่ม่านนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
063
063
260
260
1107
1107 นะครับสนใจโทรมาสอบถามนะเอาครับ
ครับผม
ทายางงามอยู่นะครับทายืนงามทายางงามนะครับเอายางแล้วนะครับ ไปเบิ่งนะพอพันธุ์เนี่ยนะ พอพันธุ์งัวใหญ่ไปเบิ่งพอพันธุ์ งัวใหญ่เอา ใส่ใหญ่ๆนี่ แม่นทั้งสองตัวเลยป่ะครับ โอ้พี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับ พ่อพันธุ์พี่น้องเอาไปลองเบิ่ง นะครับใส่ใหญ่ๆเนี่ยรุ่นนี้จะบาทนึง
ตัวนี้ ขายแล้วครับตัวนี้
ขายแล้ว
ครับผมตัวนี้ขาย 40,000
40,000 อยู่นะคันขายแล้วพี่น้องเอาใส่ใหญ่ๆโดนๆสิเห็นแบบใหญ่ๆ เบิ่งพี่น้อง 40,000ว่าซั่นเพิ่นขายกันแล้วนะครับ นุ่มน้อยจะบาทครับ
37,500
37,500พี่น้องเอาเบิ่งเด้อนะครับ พ่อพันธุ์ ไข่ใหญ่ๆพี่น้องครับ นะครับ ขายืนงามแข้งขา ท่ายืนเอาเบิ่งขามันครับมากบ่ขาแบบนี้ <laughs> ครับ เบิ่งท่ายืนนะแอดมินกับเบิ่งบ่ค่อยออกครับพี่น้องครับขา นะครับ ก็ว่าไข่ใหญ่อยู่นะพุ่นน่ะไข่ มันยังนุ่มหน่อยๆอยู่แต่ว่าโครงสร้างใหญ่แห้งนะครับมันก็เลยไข่บ่เป็นไง บ้านนี่เขา เพศผสมนะสูง 145บวกแต่ 105นะ145บวกแต่ 105นะ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
062ครับ
0062
532
532
7832ครับ
7832นะครับสนใจโทรมาสอบถามนะพ่อพันธุ์นะครับ โดนๆใหญ่ๆนะครับ หนังหนาดีไปละหนังหนาดีนะครับ กระโหลกออกบาสิ้นหน่อยๆนะครับแต่ว่าโครงสร้างดีนะโครงสร้างดี โอ้มื้อนี้บรรยากาศเฮ็ดใบนะ หนาแน่นแห้งนะครับมื้อนี้คุณพ่อ อาทิตย์เพิ่นก็มาเขียนใบให้คือเก่านะครับเจ้าของสนามเพิ่นมาเขียนใบให้ตลอดนะครับ มื้อนี้เพิ่นมีลูกทีมมา2คน3คนนะครับเฮ็ดใบหนาแน่นซื้อขายกันคึกคักแห้งนะครับ ไปย่าง รอเบิ่งทางนี้กันนะ โอ้ งัวถอยงัวถอย งัวถอย ไปย่างรอเบิ่งขอบสนามกันนะครับ นี่เป็น นี่ ทางนี้เพิ่นขายกันนะครับ แม่ลูก เพิ่นกำลังต่อราคากันอยู่ มันกำลังให้ราคากันอยู่ได้กันแล้วมั้ง
ได้อะไร
ได้กันหลายปานใดเนาะ
20,000ครับ
20,000พี่น้องแม่ลูกลูกแม่โอ้ ครับ20,000ซั่นเพิ่นได้กันครับแม่ลูกลูกแม่อย่างดี นะครับ20,000มันขายแล้วพี่น้อง เป็นขายกันแล้วนะครับแม่สูง140บวกนะครับ ขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อยครับ20,000นั่น ครับแม่เป็นงัวจอยแม่เป็นงัวจอยงัวผอมนะครับ ได้กัน ไปเบิ่งกันนะงัวแม่บี้ แม่ม่านอยู่มันครับ แม่ม่านอยู่มัน
บัวครับ
แม่ท้องว่าง ท้องว่าง จะบาทครับ
6,000
16,000 หมื่นตัวนี้จะบาทครับ
เมียน 4,000
14,000 14,000กับ16,000ท้องว่างนะครับ พ่อฟังเลย อันนี้ยังอ่อนๆอยู่อันนั้น มีน้ำมีอายุเป็นแม่แยกลูกนะครับมีห้อยดูดนมอยู่ มีห้อยดูดนมอยู่เป็นแม่แยกลูกท้องว่างนะครับ นมมีห้อยดูดอยู่นะครับ เอาไปเลี้ยงจักหน่อยก็ได้เสื่องแล้วเลี้ยงจักหน่อยก็ได้เสื่องแล้ว ราคาหมื่นหน่อยๆหมื่น ก็มื้อนี้ราคาอ่อนไงครับ นะครับ มื้อนี้ตลาดคำเตยราคางัวยังถูกๆอยู่เด้อพี่น้องงัวถูกเด้อ ครับ อยู่ทาง บัวขาวหมู่บ้านเนี่ยตึงนิดหน่อยนะครับราคาตึงนะ สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
061
061
018
018
6629
6629นะครับสนใจโทรมาสอบถามนะครับสูง135บวกแต่104นะครับ135บวกนะครับ มันนี่มันขายดีนะตะวันงัวถือถึงนะครับ ได้ละได้งัวอยู่ทางคำเตยมันนี้นะครับ ราคางัวถือเด้อมันนะครับ ซื้อขายหลาย เครื่องดำอยู่นะครับนมซีบ่มีติงนะครับนมดีนะครับมีห้อยดูดทั้งสองตัวนะครับ แม่ลูก ลูกแม่โอ้ลูกงาม แม่ลูก ลูกแรก ลูกแรกลูกแรกค่าจักบาทนะครับ52,000นะโคมนี่ออกที่ลูกเด้อคุณนะ เครื่องดำสูง145บวกนะ ลูกเป็นลูกตัวไหนนะครับ KF31 นะครับคุณนะโคมนี่ออกที่ลูกเด้อนะครับหัวลูกเลี้ยนะคุณนะ เบิ่งลูกนะดีลูกงามนะ50,000นะครับ หัวลูกแรกนะครับเบิ่งเขานะเขาใหม่ๆอยู่นะเขาใหม่ๆอยู่นะครับเขาว่าใดกันกับเขานะครับ เขาว่าได้แตกปอกนะครับ กินนมดีนะนั่งนะครับโอ้ อย่างไร เสียงอย่างนะครับ หัวมา สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ 065 295 9047นะครับสนใจโทรมาสอบถามเนี่ย แม่ลูกเนาะ ลูกงามนะออกที่ลูกโคมนี่นะครับ ถามมึงนะ มือนี่ผู้ชมไล่หลายมันชมหลายแห้งนะครับ แม่แยกลูกเหรอครับ ค่าเจ้าหวานครับป๋า14,500 14,000แม่ครับ ยังสดๆอยู่ยังสดๆอยู่ ว่า หาย เอา สีจำปานะครับ นมตึงๆอยู่นะครับนมตึงๆไข่ๆอยู่นะครับ สูงประมาณ130นะครับ <laughs> เอามีเบอร์ติดต่อป่ะ มีเบอร์ติดต่อป่ะครับ
มีอยู่
เบอร์อย่างนะครับ จำได้ป่ะป๋าจำหาเบอร์กัน เอา 0630152068นะครับสนใจโทรมาสอบถามเด้อนะครับ 14,000นะครับ 14,500นะครับเอานมซีนมดีนะครับ สูงเบิ่งนะครับ ฝามันนะงัว คือ ชาโรเล่26,000เพื่อนพี่น้องนะครับ อิเล่นะครับซ่อมบอดีเป็นไดนะครับ ราคาตึงจังหน่อยนะครับ เดี๋ยวมินเร่งกันนะครับ ข้างนั้น บ่มีไปส่งดอกข้างนั้นบ่มีคนไปส่งนะครับบ่มีไปส่งนะครับ ครับ ครับ มื้อนี้เบิ่งผู้ชมหลายๆเป็นหยังครับมื้อนี้เบิ่งชมบรรยากาศครับ ห่างเวียดนามกับเขาซื้ออยู่นะครับห่างเวียดนามกับเขาซื้ออยู่นะครับ ซื้องัวนะครับซื้องัวเนื้อนะครับเวียดนามซื้อนะครับ ซื้อถึงงัวทั้งค่ายนะครับนะมื้อนี้นะครับ ผู้ใดนะ มีเงินฝากซื้องัวไว้ในหนองทางคำเตยงัวถูกนะครับมื้อนี้นะครับ งัวถูกๆทั้งนั้นเลยพี่น้องครับ แอดมินไปย่างเลาะเบิ่งนะครับ ครับ ตัวถูกก็มีตัวแพงก็มี